บ นางอยู่บ้านไม่ติดแค่วันหยุดต้องเอาใจพาเขาไปหน่อย ครับผมเดี๋ยวตามเส้นทางที่ไหนแล้วจะบอกนะครับ เสหมึกพา ป้าแหม่มเที่ยวนะครับผมไปกำลังออกเดินทางครับ ครับเดินทางมาได้ ชั่วโมงนิดๆนะครับ ถึงเขาทับฟางแล้ว เส้นทาง นางอยู่บ้านไม่ติดนะครับ ครับไปเรื่อยๆครับ ชิวๆอากาศเริ่มน่าจะเย็นแล้วนะครับนี่ เส้นทางในนี้ครับโอเคครับ เรื่อยๆนะครับ
ชิวที่แปลว่าหนาวสั่นใช่ไหม
ครับผมน่าจะหนาวสั่น เอ้ย อากาศตอนนี้สิบเก้าองศา ที่นอนแล้ว โอ้ เช้าเช้าอากาศต้องดีมากเลยแต่ที่นั่งกินตรงนี้แล้ว ครับว่าไงเอาอะไร ฮะ เอาอะไรตะกิดอะไร ฮะ <laughs> เออเองนี่หลาย เช้านี้ครับวันเสาร์นะครับอากาศ โอ้ โอ้ถนน โอ้ย ลมแรงมาก อ๋อเสียงลมได้ยินไหมครับ สวยมากนะครับเช้านี้สิบเก้าองศา คือนอนหนาวมากเลย
มีตูบนอนเป็นเพื่อน
อ่ามีเพื่อนด้วยไอ้ดูนั่งหลับดูหนาวจัด มีเพื่อนเยอะ มีเพื่อนด้วย เดือดจังน้ำเดือดจังไอ้ดิกาแฟกิน โอ้ยนั่งหลับเลยเหรอเนี่ยฮะไม่มีอะไรกินหรอก ฮะ อะไรนะ นี่มาเฝ้านะ อาทิตย์ขึ้นแล้ว ขึ้นซอกต้นไม้ใหญ่ มนนกไก่เดินอยู่ โอ้ยสดชื่น วิว